ขี่รถไถนำเขาเจ้าให้เขาเจ้าไปส่ง
โดยโดย
ให้เขาเจ้าไปส่งแล้วก็
คือสิขึ้นรถแล้วแต่เพิ่นบ่ถามมาบ่ได้เห็นนะ
ขึ้นแล้วเพิ่นขึ้นแล้วเขาก็มานำเขา
โอ้โดยโดย
ขี่รถมานำเขา
อืมๆไปแต่จักโมงไอ้แต๋วนี่นะ
ออกแต่หกโมง
ป๊าดแต่เช้าอีหลีสารเนาะอันนี้
โดย เพิ่นขึ้นรถแล้วเขาก็มานี้ก็กังวลยันเขาเจ้าสิเก็บค่ารถเกิน
อืมโอ้จ่ายค่ารถค่าล่างให้เรียบร้อย
บ่เขาเจ้าจ่ายเอง
เท่าไรเอ้แต๋วนะ มันมา
ผู้ผู้นุ่งเจ็ดสิบพันบ่
อืมคุณเจ็ดพัน
ฮอดสวรรค์
ผู้ลูกผู้น้อยเพิ่นบ่ได้เอาแล้วว่า
บ่
เงินมาเอา
ไปใส่ก็อุกเดี๋ยวนี้แพงค่ารถแพง
แม่นแม่นค่ารถแพง
เงินก็หายาก
กะ
หากก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้เอาเงินให้ เอาเงินให้ล้านสี่สิบพัน
เออเอาให้เท่าไหร่นะ
สี่สิบพัน
สี่สิบพัน
เออเอาบ่มีแน่
โดยโดย พ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมาก็อยู่ที่บ้านสาวแต๋วเน้องพอนี่อากาศทักทายสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสาวมุกเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะทางบ่าวถาก็ได้เป็นตัวแทนทางสาวมุกเพิ่นหรือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันพระทางสาวมุกเพิ่นก็ลงไปใส่บาตรเนาะ อ่ะโอเคเนาะทางบ่าวถาก็สิได้เข้าไปทักทายสำบายดีทางสาวแต๋วเพิ่นเลยเนาะ โอ้เดินสายเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่าสาวถาซื้อปิ้งปลาลูกใหม่เพิ่นสองโตว อากาศก็หนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนี้ อ่าทางไอ้แต๋วเพิ่นก็ฮด พาคนเนี่ยแต่เช้านี่เนาะอันนี้มันคอน โอ้ เฮ็ดหยังเด้เนาะอืม ลมหนาวแท้นี่ อ่ะสำบายดีเด้อทางไอ้แต๋วเด้อโดยเงียบแท้อันนี้นะ โอ้ย กลับบ้านนะบ่ทางน้องจันน่ะ
แม่น
โอ้โดยเขาจะเงียบ <laughs> กลับมาเห็นเด็กน้อยแซวๆอยู่
ก็มาแต่นอกพุ่นแหละ
อืมเอาเอ้ยแต๋วหากลับมานี่บ่นี่นะ อ่า
ส่งน้องขึ้นรถ
โดยโดย ไปส่งน้องรถ อืมโดยอ้าวเอ้ยแต๋วกินข้าวกินน้ำนะบ่ตอนเช้านี่
ยังอยู่
อ้าวกินปลาดุกบ่ถาซื้อสองโต
เอ้ย บ่ทากินข้าวแล้วบ่
โอ้ ฮะ บ่ถาซื้อกับข้าวมาอยู่โดยเอาเอาโลดเนาะ โดย
ได้ละ
โดยอ่าตะ เพิ่นกระจุขี้เหงื่อ อนามัยพ่อแม่พี่น้องเลย
เอา
กวดขี้ออกขี้เหงื่อเนาะสแตลพอมันอันนี้เด้
เก็บน้ำรถน้ำรถล้ม
ล้น อืมเก็บน้ำล้นน้ำ <laughs> ผู้ปิ้งหยังสานะ
อันนั้นปิ้งแต่เมื่อวาน
อันนั้นได้
ยังเป็นได้ปิ้ง
อ้าย คาบเมืองไปเนาะ ส่งขึ้นรถเรียบร้อยที่เอ้ยแต๋ว อืมโดยโดยอ่ะนี่ไม้เนี่ยเอ้ยแต๋ว ลมเนี่ย คอยขี่มา
เลย
หนาวสั่นกับกับวะ
หนาวแห้ง
เสื้อ เสื้อสองซ้อนกันยังอาบอยู่ สิง่ายบ่สินะ
บ่เด็กน้อยเขาจะกินแล้วเขาจะทิมอยู่นี่
อืมคือว่าสิง่ายนะคันง่ายสิง่ายเฉย
บ่ เด็กน้อยกินก็เลยทิมลงนี่
อืมลอย คำชอบไอ้แต๋วก็ลงไปใส่บาตรได้มื้อนี้เนาะ
แม่น
อันนี้ไอ้แต๋วค่าไปส่งน้อง
น้องเมื่อมันนี้
แม่ส่งน้องเมื่อ เรียบร้อย
เลย
เอาเอาพอ ไอ้แต๋ว เอาไม้กวดแต่เศร้าแต่เสียว มันหล่น ลมน้อยแต่เนาะ
โดย
ป๊าด
เย็นแห้ง
พ่อแม่พี่น้องเลย แม่ทั้งลมทั้งเย็น
อืม
ทำกับกับ อืม ความสะอาด นอนกระตุกนี่เป็นทางไหนไอ้แต๋วหนาวอยู่บ่
หนาว
หนาว
เลย
อืมไงพ่อแม่
แต่ละคืนใครแน่
ฮะ
มันนอนแนบกันมันอุ่น
อ๋อมันนอนแนบกัน
เออ
โอ้ย
ทางนั้นสามคนทางนี้ก็สามคน
อื
วันนี้เขาจะเอาเมื่อแล้ว
ม
<laughs> จะเย็นมาแรง
เจ็บแล้ววันนี้เนาะ
เลย
โดย พี่น้องเลยพัดผ่านมากระซ้ำน้อยเนาะกันเนาะ ลมมันพัดเอาเลย แม่ผมเป็นพี่น้องเลยลมนะ เป็นว่าลม ทั้งลมทั้งหนาว
เลย
มันหลดเข้ากันคักเป็นยัง นอนเย็นดีด้วยเนาะ
เลย
หมดเอาเนาะ สามเงินสามซานแล้ว ย่างมือเอาไปส่งบ่คือขี่เอารถไถไปเนาะ
ขี่รถไถนำเขาเจ้าให้เขาเจ้าไปส่ง
โดยโดย
ให้เขาเจ้าไปส่งแล้วก็
คือสิขึ้นรถแล้วแต่เพิ่นบ่ถามมาบ่ได้เห็นนะ
ขึ้นแล้วเพิ่นขึ้นแล้วเขาก็มานำเขา
โอ้โดยโดย
ขี่รถมานำเขา
อืมอืม ไปแต่จักมุ่งไว้แตวนี่นะ
ออกแต่หกโมง
ป๋าแต่เช้าอีดีสารเนาะอันนี้
เลย เพิ่นขึ้นรถแล้วเขาก็มานี้
โดยโดย เช้าเติบ
เลย
ขี่เพิ่นนั่นขึ้นรถยังนะรถโดยสารบ่
รถใส่ทาง
รถสายทาง
รถโดยสารเลย
ขี่รถโดยสารอันสายทางแล้วก็ไปลงอยู่เซโนเนาะ
อยู่สวรรค์
ลงสวรรค์พุเอ้าคือไปลงสวรรค์น่ะนะ
เลย จักน้ำเพิ่น
ว่าอัน
ก็บ่ฮู้น้ำเพิ่น
ขี่จากนี่ไปลงเซโนก็ ต่อรถอยู่เซโนก็ลงปากเซเลย
บ่รถบ่ฮอดพุ่น บ่ฮอดบ่อนเขาเจ้าสิลง
อืม อยู่บอนคิวมันก็จะฮอดได้ทางสาวแต๋วอยู่บอนคิวชิโน่น่ะ
เขาเจ้าเมื่อปากซองเลยนั่นน่ะ
อืม แล้วก็ว่าผ่าประกายไปก็เห็นรถลงทั้งพุ่นอยู่นะมันมีขี้ อยู่นะฮะนะ
จักนำเพิ่น
สวยๆหน่อยๆ
เขาก็บ่เคยไปบ้านเพิ่น
อันนี้เฮาลงไปพุ่นแล้วก็สิกลับมาอีกเด้นี่ กลับไปกลับมาได้นี่เนาะ <laughs> เพราะว่าขี่ลงสวรรค์แล้วก็ตีกลับขึ้นมาชิโน่อีกชิโน่จังลงปากช่อง ไม่ขี่รถลายตรงนั้นแน่เนาะสแตล
แม่น
<laughs>
เขาก็กังวลย้านเขาเจ้าสิเก็บค่ารถเกิน
อืมโอ้จ่ายค่ารถค่าล่างให้เรียบร้อย
บ่เขาเจ้าจ่ายเอง
เท่าไรเอ้ยแตวนะ มันมา
ผู้ผู้นุ่งเจ็ดสิบพันบ่
อืมคุณเจ็ดพัน
ฮอดสวรรค์
ผู้ลูกผู้น้อยเพิ่นบ่ได้เอาละว่า
บ่
เงินมาเอา
ไปใส่ก็อุกเดี๋ยวนี้แพงค่ารถแพง
แม่นแม่นค่ารถแพง
เงินก็หายาก
กะ
หากก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้เอาเงินให้ เอาเงินให้ล้านสี่สิบพัน
เออเอาให้เท่าไหร่นะ
สี่สิบพัน
สี่สิบพัน
เออเอาบ่มีแน่
อื มโดยโดย
เวียกเขายังหลาย
กะบ่ตีดอกเนาะเฮาก็บ่ตีทางเอื้อยแตวดอก
เลย
งานก็ยังหลาย อืมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าแหละอิหยังก็แพงน้ำมันก็แพง
แม่น
น้ำมันก็ลิตรหนึ่งยี่สิบปลายแล้วเดี๋ยวนี้ยี่สิบสาม นะ ค่ารถก็แพงไปทางใดก็
รู้สึกกันยาก
อืม รถเนาะไปตองไปยังอ๋อรถหลายดีนี่
หลาย
รถเต็มอยู่อันนี้ อืม หนาวก็หนาวเนาะ ลมพัดตอนนี้รถฟ้องนี่นี่รถเย็นหวีวีเลยเนาะนี่มาหาพายางมาอัดสาวแตว มีอยู่บ่พายาง
บ่ไป
ถ้ามีไป
อยู่พุ่นอันนึงอยู่นี่อันนึงหมดละ
โอ้ บ่ บ่มีเนาะ
เลย
ถ้ามีพายางว่าอัดนี่ มันพัดเข้านี่เด้นี่มันพัดเข้าเทิงนี่
หมดละ เย็นเลย
มันเย็นนะ <laughs> ตรวจตรวจนะ กกนี่สาวแตวติดเบิดเลยเนาะ
เลยอืม
ของบ่าวสาวจักสิติดบ่ติด เป็นเหี่ยวซะ ไม่ใบตอก อ่าบุญแตนบ่ตอดเจ้าสาวแตวเอ้ย
อืม
ทั้งแตนน่ะ
อ๋อปะแล้ว
ฮะ
ปะแล้ว
ห้างเหรอบ่
ห่างแล้ว
อ๋อห้างนี่เนาะ ที่ลงห้างนี่เซ็ตเด้นี่ หนาวสิบ่อยากออกฮอดจากกองไฟได้หนาวสิ
เลย
เย็น ตอนเช้านี่ฮอดสิงอตื่น
อยู่บ้านบ่าวท่าหนาวบ่
โอ้ยคือกันนั่นแหละ
<laughs>
บ้านเจ้ากับบ้านข่อยค่ะห่างกันแค่
เออ
ซาว ซาวปลายกิโลเนาะ
เลย
ซาวประมาณซาว สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละ
อืมเห็นทางทีมงานว่าอยู่เหนือบ่หนาวมาบ้านเฮาหนาว
บ่ บ่หนาวบ่เอ้าบ่ถามว่าอยู่เหนือคือสิหนาวแท้เนาะ
จักเพิ่นว่าบ่หนาว
ซาแต่เก่าทางนี้ร้อนนี่ทางขึ้นไปทางนั้นอากาศดีเย็นครับ
อืม
มันมีแต่ภูแต่ป่าไม้คือสิหนาว เพิ่นว่าบ่หนาวติ
โดย
บ่บ้านเฮากับมันหากะมาละอันหนาวแฮงนี่ สองมื้อนี่เนาะสแตลเนาะ
มื้อนี้มื้อที่สาม
ทั้งลมทั้งอัน สองมื้อ อ้า เดือกแล้วพอทางขี่รถจักรจน สวรรค์ เก็บเนี่ยตอง ใส่อันนี้อ้ายเก็บช่วยดิ เก็บใบไม้ใบตอก พอมันหล่นเลย
แล้ว
มันยังบ่ฮอดยามใบมันหล่นเด้นี่ คำมันยามมันเดือนห้าเดือนอย่างนี้ใบไม้นี่โอ้ยกองเข่งอยู่เด้นี่ สอบแต่เว้ย เฮ้ยน่ะติดอยู่บ่
ติดอยู่
พิงนี่ หนาวแล้วเนาะอ้า
เออ
อืม เย็นนะ จักสมงเนี่ยผัดสิมาฮอดเนาะ
ค่ำพู้นแหล้ว
คำยามมาคำพุ่นเนาะคำตึพุ่นน่ะ
โดย
ตัว หายังบัดนี่
หากาไฟคือเสร็จแล้ว
ไปเฮียจ้ะ เห็นบ่
บ่
อ่ะ
เว้นซ้ำ
ใบใช้แบบเฮียทั้งมันจ้ะ
เอออยู่นี่เห็นแล้ว
ไฟกับบ่ติดเฮ้ย มาถามนี่ใส่น้ำมันแน่อยู่เฮือนมันบ่ติด
อืม
<laughs> น้ำมันถอกใส่รถ จุแนวไหนกับบ่ติดแนวไหนกับบ่ติดเมื่อยจุ เอาน้ำมันกระชวนจุ่มจุ่มจะไหม้แล้วก็ กับไฟขีดใส่แล้วก็ ทุบขี้เหนียวใส่เรียบร้อยแหละ
อืม
มีไหม้อ้อยไผ่ไหม้อันนั้นนะ จุไฟไง เย็นดิ เป็น หนาวไปที่อากาศเปลี่ยนตลอดนี้ สุขภาพเนาะสเตล
แม่น
รักษาสุขภาพน้ำนะไผ่กัน เพราะว่ามันช่วงนี้เป็นหวัดเป็นหนาว อีตนจะเล็กน้อยแน่เนาะ <laughs> ลูกบาทากันทั้งขี้มูกรอปีดๆอยู่ <laughs> นานเศร้าซัก หนาวเด้ อ้วนแล้วจัก
อืม โดย
เจ้าหวดบ่นี่แถวนี้นะ
แม่น
อืมที่ว่าฝนตกนะ
ขี้ไง
ใหญ่เด้
บ่ฮอดบ่ได้ขี้ไง
อืม มันคอนขึ้นมาพี่เนาะ
โดย
กินตัวตัว หนาวไว้ดิ รถใหญ่กายปานใดเราสิตกคลองมาวะ <laughs> ลมมันลมรถ เดือนสองเดือนสองแน่เนาะสแตลเดือนเนาะ
เดือนหนึ่งลาวบ่
เดือนหนึ่งลาวแต่เป็นเดือนสองสกลบ่ แม่นบ่
เดือนสิบสอง
ยัง ยังเป็นเดือนหนึ่งอยู่บ่
ยังเป็นเดือนสิบสอง
เป็นเดือนสิบสอง
เดือนธันวา
อืม ได้ปอนยามผิดหน้าอีกได้นี่ ยังเหลือสามเดือนสิเฮ็ดหน้าอีกเลย อืมจ้ะ
เก็บแล้วต้องจูดบ่จูดมันปลิวอีก
แม่นนะนะ เดี๋ยวจะพี่ อืม อืมปันกูกลัว อ่าจ้ะ อืม มันน้ำบอกแหละฮะ <laughs> เป็นญาติ
<laughs> อยาก
เออกินข้าวแล้วบ่
ให้ประตูเพิ่นปอด
อืม ยำข้าวเหนียวปอดในบ่สแต
จกข้าวเหนียว
เออจกข้าวเหนียวนั่นเลย
หน่อย มันกินข้าวเม็ดตั้งแต่
ตั้ง
แปดเดือน
เออลูกว่าตาก็เริ่มกินกับมิดเลย
เฮายำเพิ่นบ่กิน
อืมยำบ่กิน
เพิ่นแนมเบิ่ง
อ๋อ
เพิ่นแนมเบิ่งเพิ่นบ่กิน
บ่ฮักบ่สแตเลย
ได้อยู่ตัวนี้ก็ได้
มา
ตัวนี้แข็งนี่
ตอนนี้บ่
เลย
เอามากวดมันนี่ อ่า พี่ไฟไปไป
บ่ได้บ่ได้ไปเที่ยวบ่
เที่ยวใช้งานทะนะ
เที่ยว เลย
ไปแล้วก็บ่ทะอันกับสมุกมื้อน่ะ
เออ
ไปมื้อ มื้อวันที่ ที่สิบสามอ่ะ
เลย
เบิดเงินนะไปเมื่อนั้นก็ บ่มีเงิน เบิดเงินหลายเติบมื้อนะมีแต่เสื้อผ้า
เออ
มีแต่เล่สาวแต่โอ้ย
เออ
เล่กันไปถามมีแต่นังแพง มีแต่เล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 ่แล้วครับ กำหนึ่งมากับมันไกลเลยเนาะ
เลย
มันลมมันหยังไงเฮาขี่รถ มันไกลมันก็ ยากแน่รถล่างก็หลาย
เลย
หาหยังบัดนี้
หาเก็บยังบ่ทันแล้ว
อืม โอ้ช่องหยอกยาสูบนะ สูบมือไปสายเอียน
ยกมือเฮา
อืมอุ่นเด้อ อืมนี่แต่ไม้ปิ้งไก่
โดย
<laughs>
เพราะเขาเก็บไว้
อืม อ่าตะ กุกรูนี่ ขึ้นสูงได้สาวแตวนี่ กุกรูนี่ละ สูงครับ
สูง
กันมันลงนี่ถึงในเฮือนนี่ เนาะมึงเนี่ย
โดย
มึงเนี่ย
เป็นตาย้าน
อ๋อแต่ยากแท้ ของเจ้าเหรอวะ
แม่น
อืมเจ้าอยากตัดครึ่งก็ได้อยู่เรา มันสูงก็
เออ น้ำก็เย็นแฮง
ฮะ
แช่เครื่องแต่เมื่อวานนี้ยังบ่ได้ซัก
หนาว
เย็น
<laughs> ต้องน้ำแข็งเนาะ
เลย
อ๋อ หนาวอีก อยู่ในสาวแต๋วไอ้นี่ ชิวเลย หนาวป่ะพ่อเออสบายดีเด้อพ่อเด้อ เลยหนาวเนาะ แข้งขานี่ ช้ำนกอัน เหือบเฉียด <laughs> น้ำมันตาผิวยังอาบอยู่ อืม มันกระดุกกระกัว ข้าหมูมีกำแพงยังยังสิเย็นด้วยแต่ว่านี่
เลย
กำแพงมันมันคากำแพงนี่ มาหนาวออกแหละ
ฉีดดินอีกก่อน
<laughs> หนาวที่พอ <laughs> เย็น
หน้าเรื่องขึ้นนะ
อืมน้องขึ้นมาอุ่น
โดย
<laughs> หนาวสิอาบอยู่บ่น้ำพอแต่ละมื้อ
อาบก็อาบตอนเที่ยงแล้ว <laughs> แดด
<laughs> สิง้อเนาะ
โดย
พอสายยังง้อแต่ละมื้อนี่ สิง้อแล้ว
วันอาบตอนเที่ยง
อาบตอนเที่ยง <laughs> เออตื่นนั่งสาวแตว คามในอาบบ่ได้ อืม กกเหล่าเรื่องเรานี่เนาะ ยามนั่นสแตลเว้ย มันจะปลูก ยามช่วงเทศกาลยามดองนะ
แม่น
เป็นราคานะ พวกเราเรื่องหาเนี่ย
เออแต่แถวบ้านเรานี่เขาบ่ค่อยซื้อ
อืมอยู่พุ่นโลหนึ่งสี่สิบปะเนี่ย
อืม
โลหนึ่งสี่สิบพัน ดอกเราเรื่องยามเทศกาลยามดองเลย
อืม
ซื้อไปเฮ็ดพาขอนมาอย่างได
อันนี้แถวบ้านมีแต่ขอเอาผู้ใดมีก็ขอเอา
อืม เปียกไร
เปียกเลยลูก
<laughs> หนาวนะหาเนาะ
ยับไปเพิ่น ยับเอายับ
หนาวสิอาบน้ำอยู่หรือว่าสแตล
อาบอยู่ ต้มอาบ
<laughs> ต้มน้ำอาบ
โดยต้มน้ำอาบ
ช่วงนี้ต้องต้มน้ำอาบก่อนในช่วงนี้ เพราะว่ามันหนาวไง
หนาวก็อาบน้ำร้อนร้อนก็อาบน้ำร้อน
ร้อนกับน้ำร้อน
เลย
หนาวกับน้ำร้อน
มันชินแล้ว
ชินเลย
เลย
ผิวนั่นเด้
ผิวแห้ง
ผิว ผิวแห้ง อืม ถ้าน้ำร้อนนี่ผิวมันแห้ง
ผิวแห้ง
อืม หนาวดีฟ้า เป็นมันเป็นจอด
คันเราบ่รดมันขี้ไง
อืม
ลมมาขี้ไง
ที่ดินมันนานปิวได้เนาะตามคน
เลย
พันหญ้ากะหุ่นฮดเรียบร้อยที่สแตล
รดแต่ ห้าโมง
เพราะว่ามันสิยั่งอยู่บ่เนาะสแตลเนาะ
ยังอยู่
ฮะมันคือ มันแค่ จะฮดน้ำเรื่อยๆเด้อ ต้นหมักหน่อไม้
เลย
หมักดินไม้ สิได้เด้อเนาะนี่ หมากมันไว้กินกับอันลาบกับหยังว่าคักอหยังนี่ เอาฮดมันใหญ่
เลย อืม
ทางนี้เด้อบ่ฮดบ่สตา
รดคือกัน
สีไฟผัดอุ่นแน่
เลย
รถไฟฟ้าเจ้าจะไปล้างเลย น้ำมันสัตว์เลย
<laughs> เลย
เอานั่นเอาแพ้เช็ดเช็ดเอา น้ำนั่นเลยคอยเช็ด ยามันสด มันก็หุ่งแห้งอยู่บ่ทางสาวแต๋ว
ยังอยู่
แห้งอยู่ติ อืม ร้อยวัตต์ โอ้โหผักหอมกำลังงาม นานนี่ว่าจะถอนนะจอนบานผักหอมแล้วสาวแต๋วเด้อ
น้ำเปื้อนลง
น้ำเปื้อนลง
เลย
เนื้อน้ำมันลงนี่ติ
แม่น
หุ่นมาทั้งที่ก็ได้ทั้งนี้ ผักหญ้าเพิ่นนี่ป๊าดตะ ก็จะบ่มีบ่อนย่าง ดุดีสาวแต๋วแต่เจ้าอยู่พุ่นเจ้าก็ปลูกผักหลายแบบซี่บ่
ก็ ปลูกอยู่หักบ่มีน้ำหด
โอ้น้ำหดบ่มี
ปลูกแต่ยามฝนตกลิ้น
อืมๆๆอันนี้น้ำในเฮาสบายเนาะ
โดย
น้ำหดในสิไปแล้ว เดือนนี้เสียแล้วบ่ค่าไฟเดือนนี้
ยังเดือนนี้ยังเสียแต่เดือนแล้วนี่
ยัง แพงบ่สแตลเท่าใดแต่ละเดือน เดือนจะ
หากก็ได้เสียเดือนหนึ่งเดือนแล้วนี่สามสิบพัน
อืม
เดือนนี้ยัง
ก็ธรรมดาเนาะทางเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาติ
โดย
ว่าใช้ไฟใช้ฟืนน่ะมันก็ธรรมดาอยู่ส่ำนี้ เฮือนบ่ถาแฮ่งแฮ่งโหด
โดย
คือว่านะเฮือนบ่ถาแล้วก็เฮือนทางตู้แม่เนี่ยมันเป็นสองเฮือนเด้
เออ
เดือนหนึ่ง รวมใส่กันสามแสนปลายสี่แสน
โอ้ <laughs> แพง
แพง เพราะมันสองเฮือนเด้ สองเฮือนบัดใช้หลายอย่างบัดนี้
โดย แถวนี้นี่ห้าสิบพันก็ยังแพง
อืม
เพราะว่าส่วนหลายมีแต่ไตดอกหนึง
อืมๆๆ
แล้วก็พัดลมก็บ่ได้ใช้ตู้เย็นก็บ่มี
อืมอันนั้นตู้เย็นก็ สองหน่วยได้กับตู้เสื้อซักผกซักผ้า
เออ
กับแอร์พร้อมเด้
เออ
กับช่วงนี้ยังว่าใครในยามหนาว
แอร์นี่เปลือง
อืม คือสิคือสิลดอยู่ดอกเดือนนี้ <laughs> กับเราใช้ไฟหลายเด้อเดือนนี้ก็มี
อืม
บางทีก็เราใช้หม้อกระทะเรานึ่งข้าวนึ่งน้ำเด้
เออ
ไม่อยากเปลือง อาสาเนาะโอเคบัดนี้ให้ทางสาวแต๋วเพิ่นพุดหมวยมันค่อนเนาะสาวแต๋วเนาะ
โดย
อ่า อ่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องในบัดนี้เนาะ ทางบ่าวทาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวทาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางที่บ่าวทาก็สิได้กลับเข้ามาสำบายดีสำบายดี